เรื่องนี้ก็จะมีชาวสวนที่ไกลพื้นที่อย่างเรานี่แหละที่เข้าใจ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าปาต้องเสียค่าน้ำมันตั้งพันกว่า เพื่อให้ได้ของฟรีเพราะไปขอจุลินทรีย์จากหน่วยงานเกษตรในเมืองโหแล้วเดินทางไกลมากไปกลับตั้งหกชั่วโมง แล้วพอไปถึงเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าพอดอหมดค่ะ ของฟรีก็ไม่ได้ตังก็เสียแถมโดนพ่อบ่นอีกต่างหากแล้วมันจะไปยากอะไรล่ะในเน็ตก็มีขาย ก็เลยไปสอยมาราคาไม่ถึงร้อยแล้วก็ถูกกว่าค่าน้ำมันรถเป็นร้อยเท่าเลยจุลินทรีย์โกรสองโกรสามเนี่ยจะเอามาเร่งรากทุเรียนแหละทุเรียนต้นเล็กๆนี่คือกะจะเอามาเสริมรากนะคะมันโตไม่ทันใจก็เลยต้องหาตัวช่วย จุลินทรีย์โกรสามช่วยให้รากโตดีหากินเก่ง ก็จะใช้รดโคนราดโคนก่อนที่จะเอาไปปลูกจุลินทรีย์โกรสองเนี่ยก็จะช่วยละลายธาตุอาหารในดิน ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องปุ๋ยตกตะกอนในดินด้วย ส่วนมากก็จะใช้จุลินทรีย์ละลายธาตุอาหารในดินพวกเนี้ยรองก้นหลุมก่อนที่จะปลูก อินทรีย์วัตถุใบไม้ใบหญ้าต้องใส่ทุกครั้ง เพราะเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ทุกชนิด ยิ่งอินทรีย์วัตถุเขามีเยอะจุลินทรีย์เขาก็จะอยู่รอดได้นาน เขาจะขยายพันธุ์ได้เองโดยที่ไม่ต้องเติมเชื้อบ่อยๆ เชื้อจุลินทรีย์สองตัวเนี่ยเขาก็ทำ